เฮ้ย ช่วงนี้ยุ่งมากเลย คนใช้ skin ฉันบ่อยๆนะ นี่ฉันว่าจะไปขัดตัวให้เงาวาวับน้อยลงหน่อยนะ เผื่อจะแบบมีคนเล่นน้อยลงอ่ะ
เออเดี๋ยวฉันก็ว่าจะไปขัดน้ำนมให้ผิวมันดูชุ่มชื้นลื่นไหลสักหน่อย พักเนี้ยคนเล่นเยอะกระดือพีนี่ผิวแห้งเลย เฮ้ยอะไรพวกนั้นมันจะฮอตขนาดนั้น ดูฉันสิเป็นแค่หนอนเหลืองอ๋อยใครๆก็ไม่สนใจไม่ได้การละฉันจะต้องโดดเด่นกว่าพวกมันฮะเด นั่นมันเนียนแคทนี่นะถ้าอย่างนั้นละก็ ไปเลยโปเกบอลจับเนียนแคทมาให้ได้ฟิว พอง
เมื่อเนียนแคทและหนอนน้อยรวมร่างกัน พวกเขาได้ถือกำเนิดเป็น monster ชนิดใหม่ที่มีชื่อว่า
เนียนจูหรือเรียกผมสั้นๆว่าปิกาดืบก็ได้ครับโอ้โหน่ารักสุดๆเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม slither dot io นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะคะแป้งได้เล่น skin ใหม่ค่ะดูสิเป็นเนียนแคทหน้าตาเหมือนปิกาจูเลยเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้แต่นิสัยเขาไม่ได้น่ารักเหมือนหน้าตานะครับผมจะชิงความโดดเด่นมาให้ได้ไอ้เจ้าหนอนอีทีและหนอนตาปูดแกฮิตนักใช่ไหมวันนี้ฉันจะมาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในโลกแห่งดาวดึบน้อย
เอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะแป้งขอตั้งชื่อว่าปิกระดึบแล้วกันปิกระดึบฉัน
เลือกนายละได้เลยครับเจ้านายดูเหมือนเซิร์ฟนี้นะคะจะคะแนนสกอร์อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อย ค่ะโอ้โห ไม่พนามือผมหรอกครับ เอาละเก็บขี้กินไปก่อนกัน โอ้ยไม่ได้เล่นนานเอา ไหนบอกว่าจะมาครองโลกไงเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเอออันนั้นเนี่ยตัดออกไปได้ไหมครับท่าน
เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองกินตัวโอ้โหนี่ไง
ไอ้หนอนตาปูดไอ้หนอนตาปูดเฮ้ยหนอนตาปูดสีเหมือนกันเลยอ่ะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมไม่ได้หรอกเพื่อนฉันเนี่ยต้องการความโดดเด่นที่สุด
เอ้ยหนอนอเมริกาหนอนอเมริกาเอาละค่ะตอนนี้เราต้อง มาก่อนเลยคิวแรกต่อไปโอ้เรียบร้อยเราต้องสร้างความยาวก่อนถ้าเรายาวแล้วเราจะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น
เฮ้ย rainbow watermelon ฉันคือแตงโมเพื่อนเฮ้ยอากาศหน้าร้อนแบบนี้ฉันขอกินนายหน่อยได้ไหม
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหตัวนั้นมันจิ๋วจิ๋วจี๊ดเอ้ยตายแป๊บ
มาแตงโมเอาแตงโมดีกว่าแตงโม แตงโมอืม ฮือปิกาจูช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์
ปิกาจู เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังจะเอาจริงแล้ว
โอ้โห high score ตอนนี้นะคะอยู่ที่สามหมื่นกว่าค่ะเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเดี๋ยวเราเก็บบุฟเฟ่ตรงนี้ก่อนนะคะโอ้ยตรงนั้นตรงนั้นมาเลยมาเลยเพื่อน
เฮ้ยฉันไม่หลงกลนายง่ายๆหรอกนายรู้ไหมว่าฉันมีสมอง ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบนะ
โอ้โห ย ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเอาหมด เอาหมดโอ้ยกลับลำกลับลำมามากิน
อุ้ยเราอย่าโลภค่ะเราอย่าโลภตัวอื่นโลภมันตายไปหมดละเฮ้ยชุปปี้ชุปปี้เอ้ยเอ้ยชุปปี้ชุปปี้อะชุปปี้ได้กิน ดูสิดูโหยในเซิร์ฟนี้ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้จะจัดการมันยังไงดีได้แต่กินอุนจิของมันไปวันๆเออเออเออ
เอมิลี่ไทยแลนด์โอ้โหตรงนั้นตรงนั้นอ่าฮะมาก่อนเลย
การขโมยคนอื่นเขากินนี่คืองานของผมนะครับเฮ้ปิกาจูปิกาจูไทยแลนด์ปิกาจู
ไทยแลนด์มาแล้ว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 อืมมาแล้วมามาแล้วอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเหมือนหนังฝรั่งมาครับ
นั่นมันหนอนตาปูดเกิดความแค้น ความแค้นของหนอนตาปูด
นี่เด้อสมน้ำหน้า
อวดดีนักใช่ไหมอยากไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมใช่ไหม กลับไปเกิดที่บ้านเก่าของแกซะไหนดูสิเพื่อนเฮ้ยตัวเล็กนะอ้าวตายแป๊บโหเอ้ยทำไมนายถึงไม่ทำให้ตัวใหญ่กว่านั้นล่ะฉันจะได้ high score ขึ้น
มานี่เลยมานี่เลยเกิดการต่อสู้ครับเกิดการต่อสู้ระหว่างหนอนตาเดียว
หนอนตาเดียวฉันไม่ยอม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 
ไม่ยอมก็ไม่ยอม
แต่ฉันจะกินตัวเล็กตัวน้อยตรงนี้ สะสมคะแนนไว้ก่อนค่ะสะสมคะแนนไว้ก่อนเฮ้ยเพื่อนเรามาเป็นมิตรกันดีกว่านะฉันคิดว่าเราสู้กันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกมีประโยชน์สิเพราะถ้าฉันฆ่าแกได้แล้วก็ แกแกจะทำให้ฉันตัวใหญ่ขึ้น
เฮ้ยไอ้สีแดงขัดขวางขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ผมไม่สู้ได้ไหมครับผมไม่สู้แล้วมา
ใครไปสุดแบบก่อนคนนั้นชนะ
แกชนขอบนะฉันไม่ชนหรอกยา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 ไม่รู้จักเนียนแค่สายย่อซะแล้วใช่ไหมเอาละครับท่านอาจารย์ตอนนี้ผมได้ฝึกฝนตัวจนตัวใหญ่ได้พอสมควรแล้วนะครับโอ้ยเกรฟเกรฟนายที่นี่มันไม่ใช่ที่ของนายเฮ้ยฉันรู้แต่ว่าฉันอยากจะฝึกฝนตัวเหมือนกันน่ะนายมันเห็นแก่ตัวฉันก็อยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์บ้างไม่ได้หรอกนายมันอ่อนเกินไป
นายมีตัวไหนใหญ่
บ้างอะฮะปิกาจูช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ มันยังไม่มีตัวไหนให้ผมช็อตเลยนะครับท่านเราจะเอาเจ้าแดงส้มนี่แหละเฮ้ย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 
โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ซาโตชิเริ่มโดดเด่นขึ้น
คอมิกนายมันเป็นไส้เดือนที่แห้งเกินไปถ้านายอยากจะเติมโอ้
โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยคอมิกตายแล้ว
คอมิกฉันจะกรวดน้ำให้นายนะขอบคุณมากนะเนียนแคทเฮ้ยฉันไม่ใช่เนียนแคทฉันคือเนียนจูขอบคุณมากนะเนียนจูฉันจะระลึกถึงนายตลอดไปเจอไปเจอไปเฮ้ยพี่เหลืองพี่เหลืองครับผมรู้จักกับแม่พี่นะครับแม่พี่ขายหอยทอดอยู่ที่ตลาดนัดใช่ไหมครับใช่แล้วทำไมผมเคยกินอยู่บ่อยๆครับพี่อ่าแต่แกไม่จ่ายตังค์ฉันรู้ นี่มันคือโปเกมอนเทรนเนอร์จากภาคตะวันตกเฉียงเฉียงใต้นี่นะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันร้ายมากมันร้ายมากมันร้ายมาก
เฮ้ยกะว่าจะล้อมพี่สักหน่อยอ่ะแต่ถ้าพี่ไม่ให้ล้อมผมก็ไม่ไม่ขัดศรัทธาครับโอ้โห
ดีนะชนกับหัวแมวพอดี มา มาเรามาสู้กันหน่อยเรามาสู้กันหน่อย
อุ้ยตรงนั้นมีของฟรีผมกินของฟรีก่อนดีกว่า เฮ้ยนั่นมันอาหารผมพี่เด็กเตอร์มันของอาหารของเด็กเตอร์นะเด็กเตอร์จะไม่ยอมจะไม่ยอมเห็นภาพนี้คนเดียวนั่นตายไปแล้วเพื่อนเด็กเตอร์
เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกปิกาดึบได้พัฒนาร่างเป็นร่างสุดยอดจากนั้นเขาก็ได้เป็นอันธพาลไปทั่วเมืองดุบน้อย
เฮ้ยนอนกูก็เพ นอนกูก็เพไม่มีวันฉันไปฝึกอันนี้มาเพื่อหนีแกโดยเฉพาะ
ดูไอ้หนอนข้างในนั้นหนอนแดงมันดีดมาก
ฉันจะหนีออกจากที่นี่ได้ยังไงกินขี้ตัวเองกินขี้ตัวเองไปเรื่อยๆ
เอาละเอาละเอาละถ้าอย่างนี้ก็หวานโจ หวานโจนะคะอันนี้ล้อมแบบโอ้โห นี่ล้อมแบบ infinity มีข้างในอยู่นะคะข้างในตัวนึงเนี่ยเป็นตัวใหญ่มากๆอีกตัวนึงเนี่ยเป็นตัวเล็กสองตัวค่ะ
เอ๊ะเออเดี๋ยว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 บรรยากาศมันไม่สู้ดีนัก สายย่ามันเหมือนกำลัง
เออเฮ้ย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 พิวดี้พายพิวดี้พายฮึบฮึบเราต้องรีบตัดออกค่ะเราต้องรีบตัดออกแต่ว่ายังงกอยู่ยังงกอยู่พิวดี้
พายพิวดี้พาย นั่นพิวดี้พายสมน้ำหน้า
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหายนะจ๊ะ
โอ้
แน่นอนมาอืม มามามาไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมาก
ไม่ต้องกรี๊ดพี่มาทุกวันไอ้เหลืองนี่มันกล้าดียังไงมาแย่งอาหารสุดโอชาของฉันนั่นไงฉันได้สาปแช่งมันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเรนโบว์พี่เรนโบว์ครับงานนี้เนี่ยพี่ต้องยอมสยอมให้ผมโอ้โหแม้แต่ตัวเล็ก ถ้าจากตรงนี้แล้วก็ปิกาจูปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โห ปิกาจู โอ้โหได้กินอาหาร สุดยอดสุดยอดดูดูพลังที่แท้จริงของปิกาจูของเนียนจูโอ้โหสุดยอดสุดยอดเรนโบว์เรนโบว์อย่าแย่งพี่พี่ไม่แบ่งใครสุดยอด มาแล้วมาแล้วลอดช่องแคบมะละกามาจากนั้นจากนั้นโอ้โหพี่ขอหลบออกไปอ๋อได้อีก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 เฮ้ยเป็นไงล่ะพลังของพี่ไม่เน้นสกอร์เน้นการป่วน
นั่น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 
เราลอดลอดตรงนี้ก่อนนะลอดไปก่อนลอดไปก่อน ทำตัวให้สบายทำจิตใจให้สงบ <laughs> อุ้ยสะใจมากอะสะใจมากเมื่อกี้นี่ได้หลายต่อมากเลยนะมาอ่ะ
เนี่ย มันก็อย่างเงี้ยพี่ก็แพ้ให้ตัวเล็กตลอดเนี่ยนะ
เฮ้ย เอาเลยค่ะยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบเกมนี้เนี่ยแล้วอยากให้เล่นอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายได้ที่สามก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยก็สนุกดีจุ๊บจุ๊บ